สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาขับเครื่องบิน EP.8 นะครับ บินกลับจากไซปรัสไปลงที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ แป๊บนึงนะครับ ขอหาแมปเครื่องบินก่อนนะครับ หาไม่เจอ ช่วยด้วยหาไม่เจอ นี่ไงเจอแล้ว ไปกันที่ไซปรัส บินกลับจากท่าอากาศยานไซปรัสไปลงที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ใช้เป็นตัวเครื่องAirbus A320 สายการบินกาตาร์นะครับ โอจีมาจีกับ ไปสปอนเครื่องบินกันนะครับ ขอเปลี่ยนสายการบินนะครับ เป็นสายการบินสปีดนะครับ ขึ้นเครื่องกันเลยนะครับ ไปกันเลยนะครับ สตาร์ทเครื่อง ความเร็วอยู่ที่ 10.5 นะครับ วันนี้เราจะไม่บินไปสุวรรณภูมิแล้วครับ ขออภัยที่พูดเป็นสุวรรณภูมินะครับ จะบินไปที่ท่าอากาศยาน ท่าอากาศยานโตเกียวนะครับ ขออภัยที่พูดเป็นสุวรรณภูมิครับ พูดผิดครับ บินไปท่าอากาศยานโตเกียวนะครับ Speed Wing Flight 4791 มุ่งหน้าไปท่าอากาศยานโตเกียว โดย take off จากท่าอากาศยานไซปรัส ขอให้ไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่ปลอดภัย ขอบคุณครับ คลิปหน้าผมจะพาขับเครื่องบินส่งของนะครับ ขับเครื่องบินขนส่งนะครับ คลิปหน้า ส่งจากโตเกียวไป ที่ สิงคโปร์นะครับ ถ้าเกิดมันช้าก็ความเร็วอยู่ที่ 25 ก็ได้นะครับ จะได้เร็ว คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 8 นะครับ เดี๋ยวตอน take off ไปแล้วผมจะไม่พูดอะไรเลยนะครับ ผมจะพูดก็เหมาะก็ตอนเมื่อตอนที่ใกล้ landing เลยนะครับ ใกล้ take off นะครับ วันนี้ลมไม่น่าจะแรงไม่ต้อง crossing wind นะครับ ไปกันเลยครับ take off off แล้ว ผมจะไม่พูดอะไรแล้วนะครับ
ดูรูปนี้แหละ สายมันจะยืดแบบนี้ หยุดไปดูรอบเครื่องบินรถ เข้าไปใกล้เลย เออ เรื่อย
ตอนนี้เราจะตีโค้งตรง ผมอ่านไม่ออกผมขออนุญาตบอก แค่ตัวอักษรนะครับ จะตีโค้งตรง LZOLIRANI นะครับ ผมจะตีโค้งตรง ผมจะตีโค้งไป ท่าอากาศยานสิงคโปร์แล้วก็เข้าโตเกียวนะครับ อ้อมภูเขาไปนะครับ
ทางด้านหน้าเครื่องบิน ทางด้านหน้าเครื่องบินมันเห็นไหม ซูมเข้าไปหน่อย เห็นไหมคล้ายๆเราไหมเยอะ เออ หน้าเครื่องบิน
ตอนนี้ผ่านแล้วนะครับ ตีโค้งเลย ตีโค้ง อ้อมหลังสิงคโปร์ Flaps full speed check.
โอเค
ตอนนี้เราผ่านสิงคโปร์แล้วนะครับ นี่เห็นสิงคโปร์แล้วครับ ระดับอยู่ที่3 บาทนะครับ เดี๋ยวลดระดับก่อนนะครับ ว่าใกล้ถึงแล้วนะครับ
Take off
ตอนนี้ผ่านสิงคโปร์แล้วนะครับ ใกล้ landing แล้วนะครับ รอบนี้ไม่ต้อง crossing wind นะครับ ลมไม่แรง ความเร็วอยู่ที่ 50 หรือไม่ก็ 60 นะครับ หรือไม่ก็ 57 วันนี้จะลอง landing แบบส่องใต้ท้องให้ดูนะครับ
1,000.
ฟอร์ด กลางล้อเลยครับ ชื่อสนามบินว่าโตเกียว International Airport ครับ
Minimum 200.
มาแล้วครับ ถึงแล้วครับ
50,
landing นะครับ
40, 30, 20, 10, retard, retard.
Landing ได้อย่างสวยงามครับ เราจะเข้าไปจอดที่ gate กันนะครับ เดี๋ยว EP ที่ 9 ผมจะพาขับขนส่งนะครับ จอดที่ gate 12 ครับ มี Airbus A350 อยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้าเกิดอยากขับเครื่องบิน Airbus A350 ต้องใช้ Robux นะครับ แต่ผมไม่มี